ซื้อบุหรี่ ไม่เจอเพื่อน
ให้สัมภาษณ์ก่อนไหมพี่
เดี๋ยวลงมาชี้แจงครับ
นานมาก
ไม่นาน เดี๋ยวลงมาชี้แจง
วันนี้เอกสารเยอะไหมพี่
มีนิดหน่อยครับที่เกี่ยวข้องกับผม เลยละเว้นเพิกเฉยในการที่จะตรวจสอบ การกระทำ ดังกล่าว ของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวะในฐานะที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการแต่ส่วนการปฏิบัติการตาม ระเบียบ สำนัก นายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุ และระเบียบ ว่าด้วย ไทยเข้มแข็งนั้นเป็นเรื่องที่ผมได้มอบอำนาจให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและเป็นเรื่องที่รัฐมนตรีช่วยต้องไปกำกับหัวหน้าหน่วยงานโครงการ ที่จะต้องดูแลในเรื่องนี้ผมจึงมายืนยันความบริสุทธิ์ใจความบริสุทธิ์ในการทำงานความตั้งใจในฐานะที่เป็นครูและมาเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการผมให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ครับและขอขอบคุณที่ที่ผมได้ได้ รับความร่วมมือจากสื่อมวลชน อยากจะยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าผมมาให้การในฐานะพยานในวันนี้ครับ